จักรยาน Spin Bike รุ่น Forward จาก MERRIRA จักรยานออกกำลังกายระบบสายพาน ปั่นนุ่ม เงียบ จานล้อ แปด กิโลกรัม รองรับทั้งการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ลดความอ้วน ไปจนถึงการฝึกซ้อมปั่นจักรยานอย่างจริงจัง จักรยาน Spin Bike รุ่น Forward เป็นจักรยานที่ใช้ระบบสายพานในการขับเคลื่อน ทำให้มีเสียงเงียบเวลาปั่น สะดวกสบายไร้เสียงรบกวน แข็งแรง ทนทาน ดูแลรักษาง่าย สามารถรองรับผู้ใช้งานน้ำหนักสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม สามารถปรับแรงต้านได้หลากหลายระดับ ง่ายเพียงหมุนที่ปรับแรงต้าน ให้ผ้าเบรกเกิดการเสียดสี เพิ่มความท้าทายในการปั่น หากต้องการเบรกฉุกเฉิน ให้กดลง จานล้อจะหยุดหมุนทันที มาพร้อมกับแฮนด์จักรยานกระชับมือ บันไดปั่นคุณภาพสูงทนทาน และตัววัดจับชีพจร สะดวกในการใช้งาน ทั้งการยืนปั่นและนั่งปั่น มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี หก ฟังก์ชัน ความเร็ว ระยะทาง เวลาในการปั่น แคลอรี่ ชีพจร ระยะทางสะสม ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ จักรยาน Spin Bike รุ่น Forward จึงตอบโจทย์ในการออกกำลังกาย และการลดน้ำหนักได้อย่างดี แล้วมาสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ
MERRIRA, your home, your gym.